สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มิโกะเวสซี่และเด็กๆนะคะ จะมารอรับยายแอนที่สนามบินสคิปโปค่ะ นี่ก็จะเป็นครั้งที่2ของยายแอนแล้วนะคะ ที่มาเยี่ยมมาเที่ยวมาหากันที่เนเธอร์แลนด์นะคะ ก็เดินทางคนเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องบอกก่อนว่าใครที่เคยดูคลิปของแม่แอนนะคะ แม่แอนเคยเป็นมะเร็งนะคะ ที่รังไข่เนาะแล้วก็หลังจากให้คีโมเข็มสุดท้ายนะคะ แม่แอนก็บินเดี่ยวมาหามิโกะกับเวสซี่ตอนนั้นยังไม่มีเด็กๆ ยังไม่มีลูกกันนะคะ ก็ในปี 2019 ตอนนั้นนะคะ คนเดียวไปแล้วหนึ่งรอบ มาเที่ยวที่เนเธอร์แลนด์ ครั้งนี้มาหาหลานนะคะ ก็คนเดียวเหมือนกันนะคะ บินเดี่ยวเก่งมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามวิดีโอคลิปของมิโกะเวสซี่แล้วก็เดี๋ยวยายแอนด้วยนะคะ ตลอดที่อยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ